พ่อๆ แม่ๆ จ๋า คุณยายเลิกงานแล้วนะคะ ดูดีๆ คุณยายนอนอาบน้ำนะคะ คุณยายจะไปนอนแล้วนะคะ คุณยายจะไปหลักนอนแล้วนะคะ พ่อๆ แม่ๆ จ๋า คุณยายเลิกงานแล้วนะคะ ยายอาบน้ำแล้วนะคะ ยายไปแล้วนะคะ คุณยายไปแล้ว ไม่รออาบน้ำเลยนะคะ คุณยายไปแล้วนะคะ ยายไปแล้วนะคะ คุณยายไปแล้วนะคะ โอ้ย เปื้อนหมดเลยเนาะ ยายไปแล้วนะคะ คุณยายมากินหญ้าแล้วนะคะ คุณยายมีสับปะรดกินนะคะ ดูบรรยากาศดูทะเลกับคุณยายนะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนค่ำนะคะ มาดูบรรยากาศคุณยายนะคะ วิวทะเลข้างล่างนะคะ เดี๋ยวคุณยายนี่วันนี้ได้สับปะรดกินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พามาดูคุณยายตอนเลิกงานนะคะ มาดูวิวทะเลสวยๆ นะคะ ตอนเย็นนะคะ พ่อๆ แม่ๆ จ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 24 ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋าขอบคุณค่ะ ตั้งให้หน่อย ขอบคุณนะคะ อะไรวะเหยียบอะไรอีก
ตั้งโทรศัพท์แป๊บนึง
แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ แวะมาทักทายกันได้จ้า เลิกงานแล้วนะคะ มาคุยกับยาย พามาดูคุณยายตอนเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนั้นนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์ตอนเย็นเยอะ นานแล้วนะ ไลฟ์ตอนเย็นนานแล้วนะคะ ไม่ได้ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูตอนเลยนะคะ ตอนค่ำเลยนานแล้วนะคะ คุณยายได้สับปะรดกินนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าคุณยายได้กินสับปะรดกินนะคะ คุณยายได้สับปะรดกินนะคะ วันนี้ เผื่อพ่อพ่อแม่แม่อยากดูคุณยายตอนเลิกงานตอนค่ำนะคะ พามาดูก่อนแม่ควานจะไปซื้อกับข้าวแม่ควานก็จะมาไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูก่อนนะคะ น้องชื่อ เมธาพรน้องชื่อช้างอะไรน้องชื่อคุณยายทองจันทร์ค่ะ น้องชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะพวกน้องจ๋า น้องชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะ ไม่ได้มาไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนานแล้วนะคะ ตอนเลิกงานแล้วนะคะไลฟ์แต่ตอนเช้านะคะ วันนี้เพิ่งเลิกงานเร็วนะคะวันนี้ เลยมาไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูคุณยายนะคะ ชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะ ชื่อทองจันทร์จ้า นี่ค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ที่ส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะ ขอบคุณมากมากๆนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้คุณยายขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ส่ง กำลังใจให้คุณยายนะคะ ที่ส่งดวงใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปมาพูดคุยกันได้นะคะทักทายเหมือนกันค่ะ โอ้แม่มาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะแม่จ๋า ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ทักทายคุณยายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่จ๋า คุณยายก็ทักทายทุกคนนะคะแม่จ๋า อ๋อคุณภาษาอังกฤษทักทายเหมือนกันค่ะแม่ทักทายเหมือนกันนะคะ แม่ควานอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแม่จ๋า ค่ะทักทายเหมือนกันค่ะทักทายทุกคนนะคะ ลาวมิวหมอยาก็ทักทายเหมือนกันค่ะแม่ทักทายทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้แล้ว วันนี้พามาดูคุณยายตอนเลิกงานนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าไลฟ์แต่ตอนเช้าแต่ตอนเย็นไม่เคยไลฟ์นานแล้วนะคะ น้องชื่ออะไรคะอ๋อ คุณยายชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะแม่จ๋าชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะ ชื่อทองจันทร์ค่ะแม่ ฝากคุณยายด้วยนะคะแม่จ๋าฝากเอ็นดูคุณยายด้วยนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์ตอนเย็นนานแล้วนะคะ นานแล้วนะคะไลฟ์แต่ตอนเช้านะคะ ชื่อคุณยายทองจันทร์นะคะ ดูคุณยายกินสับปะรดนะคะแม่พ่อพ่อจ๋า คุณยายกินสับปะรดโชว์เลยนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์ตอนเย็นนานแล้วไม่ค่อยมีเวลานะคะวันนี้เลิกงานเร็วเลยพามาดูคุณยายตอนเลิกงานนะคะ อร่อยไหมคุณยาย อร่อยไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง7ท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เรามาดูคุณยายกินสับปะรดนะคะ ดูคุณยายอร่อยมากเลยนะคะได้กินสับปะรด นะคะ ยายสับปะรดนะคะ ขอบคุณค่ะที่ส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูคุณยายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แวะมาพูดคุยกันได้นะคะแม่ควานหาเพื่อนคุยอยู่นะคะพ่อแม่จ๋า ดูคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งห้าท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พามาดูทองจันทร์นะคะ เราพามาดูคุณแม่ทองจันทร์นะคะ แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ แวะมาทักทายกันได้จ้า หาเจอไหม ดูคุณยายกินโชว์เลยนะคะ นี่นะครับ จะเป็นสับปะรดของคุณยายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า นี่นะคะ ตอนเช้าอาจจะเป็นหญ้านะคะ ตอนเย็นจะเป็นสับปะรดนะคะ จะเป็นต้นสับปะรด สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ตั้งอะไรเนี่ย
ยัง เดี๋ยวคุณยายกินสับปะรดกันนะคะ วันนี้แม่ควานเพิ่งมีเวลามาไลฟ์ตอนค่ำนะคะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ส่วนมากแม่ควานก็จะไลฟ์เฉพาะตอนเช้านะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไลฟ์ให้ดู แล้วก็แม่ควานจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่มาดูก่อนนะคะ นี่แม่ควานก็จะไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวคุณยายเล่นดินแล้วนะคะ คุณยายเล่นดินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งแปดท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนขวัญ ดูคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฝากเอ็นดูคุณยายด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าฝากเอ็นดูคุณยายด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า ฝากเอ็นดูคุณยายนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะทำคลิปกับให้พ่อพ่อแม่แม่ดูเกือบทุกลงเกือบทุกวันเลยนะคะ แต่แม่ควานก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูเท่าไหร่นะคะ อาจจะไลฟ์ทุกวันอาจพ่อแม่อาจจะเบื่อกันนะคะ ถ้าไลฟ์ บ่อยๆอาจพ่อพ่อแม่แม่ก็อาจจะเบื่อกันนะคะ อาจจะไลฟ์ทุกวันก็ไม่ได้นะคะ อาจพ่อพ่อแม่แม่เบื่อกัน แวะมาพูดคุยกันได้นะคะแวะมาทักทายกันได้จ้า
ไปแล้วเนี่ยพันเกินไป
ไปรักไม่ เฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเฮ็ดไรเฮ็ด ไรเฮ็ดไร
ดูคุณยายกินหญ้า
ไม่ได้เก็บทิมบ่
ตอนเช้าจะเป็นหญ้านะคะ ตอนค่ำจะเป็นสับปะรดนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า สับปะรดนี้ก็จะมีทุกวันเลยนะคะ เฉพาะตอนค่ำนะคะกลางวันก็พ่อ ตอนเช้าพ่อควานก็จะไปหาอันนั้นนะคะก็หาหญ้าให้
3 เซน เลือกเอาเลย
พ่อควานก็จะไปหา หญ้าให้คุณยายนะคะ
ไม่ได้ลูก
ต้องใช้กระบายตลอด
มันก็ขี่รถเดียวขี่รถเดียว
ได้แป๊บถึงป่ายัง ก็ยังที่ป่ายัง
เรามาดูคุณยายตอนค่ำนะคะเลิกงานแล้วนะคะเรามาดูตอนคุณย่ากินหญ้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย
ว่าอันนี้ สายมันนี่ สายยาวที่ป่าแล้วมันแนบ
ดูคุณยายได้สับปะรดกินนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า กินยาอร่อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าแม่ควานไลฟ์อัดทุกวันพ่อพ่อแม่แม่อาจจะเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวประมาณ2-3 วันแม่ควานจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ ไลฟ์ทุกวันนะพ่อพ่อแม่แม่เบื่อกัน อาจจะเป็นทำคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายกินสับปะรดอยู่นะคะ แวะมาพูดทักทายกับคุณยายได้นะคะแวะมาพูดคุยกับคุณยายได้นะคะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ นี่ความหัดทำคลิปใหม่นะคะหัดพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ไป ลงเลย
เดี๋ยวแม่ควันขออนุญาตไปซื้อกับข้าวก่อนนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า
ต้องพูดไม่มีอะไรอยู่ก็ลงเลย
เดี๋ยวแม่ควันขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ควานจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูคุณยาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปถึงเวลาไปซื้อกับข้าวแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้คุณยายทำคลิปต่อไปพ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะโปรด เอ็นดูคุณยายด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีพามาดู ไลฟ์ขนาดนี้มีทุกคนพามาเอ็นดูคุณยายนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ